ชาวราศีพิจิกสกอร์ปิโออีกครั้งนะครับ ครั้งนี้เนี่ยมันยังอยู่ในช่วงบรรยากาศของดวงอาทิตย์สถิตราศีตุล แล้วดาวที่เป็นพระราชเลขาคนสำคัญ ของพระอาทิตย์พระสุริยเทพเนี่ยเดินล่วงหน้าไปที่ราศีพิจิกแล้วตัวนายใหญ่ยังอยู่ตุลเนี่ยพระพุธเดินล่วงหน้าไป หนทางที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยมีขวากมีหนามมีเพชรมีพลอย มีสิ่งใดๆเนี่ย พระพุธจะไปเตรียมความพร้อมให้ก่อน จะไปทำให้หนทางนั้นสวยงามเดินสะดวกจะทำให้ทุกๆครั้งที่เราจะต้องจ่ายสตังค์ซื้ออะไรก็ตามมีรายจ่ายอะไรก็ตาม ไอ้เงินที่เราจะต้องใช้จ่ายนั้นถูกเตรียมไว้แล้ว ถูก จัดเตรียมไว้แล้วหาไว้เรียบร้อยแล้ว